สวัสดีครับมาพบกับรายการ ShitChat EP หกสิบห้า นะครับกระผม รายการ ShitChat เป็นรายการที่เอาแชทมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่งแยกว่าเฮ้ยอันนี้เป็น Shit หรือเป็นแชทนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์วันนี้ครับเจอกันทุกวันอังคารแล้วก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับกระผม เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวนะว่าวันนี้มีแชทอะไรน่าสนใจและอะไรที่เอามุกไปเล่นได้บ้างครับไป จริงเหรอจริงเหรอจะดีเหรอเออมีข้อความพิมพ์มาครับอยากเจอพิมพ์ตอบให้ไปหาเปล่าตอบกลับเดี๋ยวไปหาเองเห็นทักแฟนกูจังแล้วก็กด emotion ให้กับข้อความนี้ ไม่ต้อง สรนอเลย เออกูคิดว่าเมียมึงทักหากู กูว่าดีใจแล้วเอ้ยมันวันนี้มันต้องมีอะไรแน่นอนแต่มึงทักมากลายเป็นหลัว กูจะรู้ได้ไงว่ามึงไม่เคยลงรูปคู่กันเลย แล้วเปิดตัวทีเอ้ามีซะละ sorry มีข้อความพิมพ์มาครับดีครับตอบกลับสวัสดีค่ะพิมพ์ต่อจีบได้เปล่าเอ่ยตอบกลับอีกครับตัวจริงเราอ้วนนะตอบต่อในรูปก็อ้วนครับ มีสองความเป็นไปได้ สบายใจละกับเอ้ย อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ แล้วหนักหัวใครปะล่ะฮัลโหล กูกินข้าวกูไม่ได้ดมมีเวน พิมพ์ไหมครับต้นต้นต้นจำเราได้ปะเขาตอบกลับมาเราชื่อมินนี่เลยพิมพ์ต่อแต่เราว่าเธอคือต้นและพิมพ์ต่อต้นจุดจุดเหตุของความรักง่ะ สุดยอดฮะ เต็มสิบไม่หักไม่รู้จะหักตรงไหน ดึงดันสุดๆจะเอาต้นให้ได้ใช่ไหมดีไม่ได้บอกเอ้ยต้นต้นรถเป็นอะไร ใครทันโฆษณานี้ไม่เด็กกันนะมึง เออพิมพ์ไหมครับเปิดประตูให้หน่อยเราอยู่หน้าห้องแล้วเขาตอบกลับมาวันนี้แฟนเราอยู่กลับไปก่อนอย่าพิมพ์ไม่จบครับอยู่หน้าห้องหัวใจของเธอแล้ว แต่ผัวเราอยู่ข้างในอะเธอเราเข้าไม่ได้อะ เราให้เธอเข้าไม่ได้อะ เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ แต่อยู่คนละที่ได้นะ เออคงโดนคอนโดอะไรอย่างเงี้ยอยู่กันได้เดี๋ยวแบ่งเวลากันเอง ไม่ควร อีหยังวะเนี่ย พี่ไหมครับ เธอเหมือนคนหูตึงอ่ะ รู้ตัวปะเนี่ย เขาตอบกลับมา ไม่นะ เราว่าปกติ ทำไมอ่ะ ตอบต่อครับ ก็เราบอกรักดังขนาดนี้ เธอไม่ได้ยินได้ไง เขาไม่ใช่เขาไม่ได้ยิน แต่เขาไม่มีใจเว้ย มึงเข้าใจปะ ถ้ามีใจอ่ะ ต่อให้ไม่บอกอ่ะ เขาก็ชอบ เขาก็รู้สึกดีกับมึง จบนะ เขามีเน็ตไม่ได้มีใจ เขาเลยตอบมึงได้ไง พี่ไหมครับ มึงเตรียมลงหลุมได้เลย เขาตอบออกมางือเขาขอโทษ กระเป๋าไว้นั้นแค่ไม่กี่หมื่นเอง ก็มันน่ารักมากเลยนี่นา เนี่ย พอเธอรู้เธอก็โกรธ เขาก็เลยต้องแอบซื้อไง อย่าโกรธดิเธอ ยังพิมพ์ไม่จบนะครับ ลงหลุมรักกูอ่ะ เตรียมเลยนะไม่รู้จะพิมพ์ต่อดีไหม จากแค่เล่นมุกกลายเป็นโกรธจริงฮะ ใช่ เออ แบบไม่ต้องแบบเขาไม่ต้องสวดอ่ะ ลุย <laughs> ไงสุดยอดฮะ มุกแบบนี้ดีต่อใจนะครับ แต่จังไรบางคนแล้วกันนะครับ พูดลอยๆ ติดขัดไม่รู้พูดดีหรือเปล่ากลัวไม่ถูกหูใคร ส่ง emotion มดไป แล้วพิมพ์ต่อ นี่ตัวอะไร เขาตอบออกมา มด เลยพิมพ์ต่อ มันไม่ใช่มดธรรมดานะ รู้เปล่า เขาตอบต่อ แล้วมดอะไร พิมพ์ต่อครับ มดใจหนีให้เถอ สุดยอดฮะ ดึงดำเต็มสิบ ดึงดันดึงดำเลยล่ะ เออ บอกตรงเลยว่าสุดยอดแห่งความยัดเยียด อันนี้คือมุกในอุดมคติ หรือมุกในตับที่อยากเล่น หรือมุกล็อกที่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาเห็นแล้วเขาจะ success หรือเขาจะชอบเราแน่เลยมุกทางนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่าเอามุกนี้ไปเล่นในโลกแห่งความเป็นจริง จะเป็นอย่างไรครับ <laughs> บันเทิงชิบหายแน่นอน ส่ง emotion มดไปแล้วพิมพ์ต่อ อันนี้ตัวอะไร เขาตอบกลับมา มองไม่เห็นน่ะ ตัวมันเล็ก มดใช่ไหม หรือความรู้สึกที่กูมีให้มึงมันเล็กไปหรือยังไง ขยายควายขยายความให้กูหน่อย กูได้รู้ว่ามึงมีใจ หรือมึงมีแค่เน็ต หรือมึงมีคนอื่นหรือยังไง ขยายกูดูทีกูฟังทีกูอยากรู้เหมือนกัน เออพิมพ์ไหมครับ หัวใจเราเต้นผิดจังหวะ ตอบกลับมา เอ้าทำไมอ่ะ พิมพ์ต่อ เพราะหัวใจเรา มันเต้นไปพร้อมกับเธอ กริ้ว ได้เหรอวะ ก็เต้นอยู่นะ แต่เป็นเนื้อเต้นน่ะ เนื้อส่วนอื่นอวัยวะอื่นเต้นอยู่อ่ะ ไม่ใช่หัวใจนะ อันนี้คือมุกในอุดมคติที่เล่นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยจะต้องมีความ success เขาอาจจะชอบเราหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับในโลกแห่งความเป็นจริงเอามุกนี้ตับนี้ไปเล่นจะเป็นอย่างไร มักจบไม่สวยฮะ พิมพ์ไหมครับหัวใจเราเต้นผิดจังหวะตอบออกมาเป็นไรพิมพ์ต่อครับเพราะหัวใจเรามันเต้นไปพร้อมเธออ่ะเขาตอบกลับมาว่างมากก็ไปหาหมอนะเลยพิมพ์ต่อไปตรวจหัวใจเหรอเขาตอบกลับมาตรวจสมองไอ้เอ้ย ทำไมต้องดุเราอ่ะ พูดดีๆก็ได้ไม่ดื้อหรอก <laughs> บอกดีก็ได้ไม่ชอบไม่อะไรก็ไม่ชอบก็ไม่โอเคไม่ใช่กูรู้สึกมาเกเรแบบนี้ โปรดระวัง พิมพ์ไหมครับสวัสดีครับอาเขาตอบกลับมาอาแล้วก็เหมือนคำถามว่าอะไรเอ่ยนะครับแล้วก็พิมพ์ต่อนะครับเอ้าคุณไม่ใช่อาแล้วก็จุดจุดจุดนะครับแล้วก็พิมพ์ต่อครับอนาคตของผมหรอกหรอเขาตอบกลับมาไงคะอาไหลพิมพ์ต่ออาไหนเขาเลยพิมพ์ต่ออีกอะไรของมึงมุกอะไรของมึงเนี่ย นี่ผมตกไปตัวนึงผมอ่านไม่ได้ฮะ ไงฮะ เจอขนาดนี้ ใจไม่รักดีไหมฮะ <laughs> เป็นกำลังใจให้สุดยอดไปเลยนายส่ง emotion Apple ไปแล้วพิมพ์ต่อนะครับนี่ไม่ใช่แอปธรรมดาให้ทายว่าแอปอะไรเขาตอบกลับมา Apple ไงจุดๆๆนะครับแล้วก็พิมพ์ไม่จบนะครับข้างล่างไม่รู้จะส่งต่อดีไหมเฉลยแอปชอบเธออยู่นานแล้วนะครับ <laughs> เจอต่อก็มากูพิมพ์วอลแหวนไม่ออกเลย มัน error มึงเข้าใจปะ กายคิดว่าเล่นแล้วเอ้ยเธอชอบเราแน่ๆ กลายไปโดนเธอด่าไปเลย ขอโทษได้ไหม พิมพ์ไหมครับผมถามไรหน่อยถ้ามีคนแกล้งตัดผมคุณแหว่งคุณจะโกรธคนที่แกล้งไหมตอบกลับมาโกรธแอบคุยกับใครปกติมึงไม่เรียกกูว่าคุณและไม่แทนตัวเองว่าผมยังพิมพ์ไม่จบนะครับแสดงว่าคุณรักผมมากเลยละสิแล้วก็ทำเป็นหน้าแบบ มากๆเลยเขิน ก่อนเขินนะมึงเคลียร์เรื่องนี้ก่อน ว่าเป็นมุกเนี่ยกูว่ายาวแน่นอนกูบอกเลย เล่นไม่ดูเวลาเวลา เล่นอย่างไรให้งานเข้าเรียนเชิญนี่เลยฮะ ไม่รู้ส่งหรือเปล่าแต่กูไม่กล้านะบอกเลย พิมพ์ไหมครับถ้าใส่น้ำตาลเยอะจะเป็นยังไงตอบกลับมามันก็จะหวานพิมพ์ต่อครับแต่มันไม่ใช่หวานธรรมดานะถามต่อยังไงตอบต่อครับก็มันแบบวันไหนเธอจะเป็นแฟนกับเราอ่ะ ฮะ เอางี้เลยเหรอ วันไหน สุดยอดฮะ มอบรางวัลบ้าคลั่งแห่งปีให้เลย รางวัลการันตีเรื่องความตื้อต้า สุดยอดในความเป็นมุก number one very good เลยนะฮะ เออเป็นอย่างไรบ้างครับกับ อี พี นี้ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามช่อง กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับ อย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับ มีอะไรเสนอแนะ แนะนำติชม คอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟัง และพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์ จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับ ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรัก และช่องแชทที่คุณชอบ จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับกระผม เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ จบไปแล้ว อันนั้นมันต้น อันนี้มันจบ บอกตัวเอง